สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผมมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องมื้อนี้บ่าวแม็กได้ปลาดุกต้มโอ้ต้มแบบคักๆเลยพี่น้อง ปลาดุกต้มยำพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดใส่นั่นลงไปโอ้ยพริกผงโรยใส่ผักแพรวพร้อมได้พี่น้อง นะ โอ้ ว้าว ฮ้อนขนาดพี่น้อง มาครับมากันกันแซ่บๆกันพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม แซ่บบักคักพี่น้อง อืม เนื้องามๆเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย แซ่บครับ เบิ่งได้ติล่ะพี่น้อง ออนซอนครับผม โอ้นะ โอ้ แซ่บมากพี่น้อง มือเลอะไปแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันแซ่บนะพี่น้อง มันต้องใส่หลายๆมือเด้ <laughs> อืม ผมยังบ่เคยไปลองเลยพี่น้องเด้อ ต้มเป็นตัวจั่งซี้ แซ่บบักคักเลย สุดยอดเลยเนี่ย แต่ต้องระวังก้างดีๆ อืม มันซ่อนผักอันนี้ <coughs> ผักชีใบเลื่อย อื้อหือ ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บหลายครับ